ยิ่งไม่รู้เรื่องยิ่งงงๆมาที่นี่เลยครับยิ่งดีใช่ป่ะครับอาจารย์จะปั้นให้หมดเรียบร้อยอย่างนี้ก็คือที่ประหลาดสร้างเจดีไซน์ให้หนูเรียบร้อยเลยใช่ไหมโอเคสูงมากแล้วไม่ writing สูงขนาดเนี้ยเต็ม6ได้ 4.5 เคยไม่เคยส่งงานไหม
ครั้งเดียวค่ะ
อ๋อได้เท่าไหร่จ๊ะตอนนั้น
3.5ค่ะ
อ๋อยังใจดีนะแล้วหลังจากนั้นไม่ส่งรำคาญนะ
พยายามจะทำให้มันดีที่สุดแต่ว่ามันยังไม่ถูกใจก็เลยไม่กล้าส่งอะค่ะ
ดีใจด้วย 4.5 ตบมือครับนะครับ 30 ได้ 26 structure โอ้โหเก่งมาก แล้วทำไมดูอ๋อสรุปก็คือดูถ้าที่ฟังดูหนูมีความสนใจเอ๊ะมันหน้าตามันเป็นยังไง แม้แต่การลง grammar ก็ดี หรือการที่ไปสอบอีกครั้งหนึ่งก็ดี หรือเรียนลงสอบอะไรก็ตามมันคืออะไรใช่ไหมการเขียนก็เหมือนกันมันคืออะไรของเธอวิธีง่ายๆ แต่คนไม่เหมือนกันโอเค คือแค่ลองบังเอิญพื้นฐานจิตก็คือไม่เคยปรุงอยู่แล้วอะนะฮะแล้วมีครูที่เก่งมากเนี่ยเป็นนะครับ navigator เลยได้นะฮะอันต่อไปก็คือ reading comprehension เต็ม 30 ได้เท่าไหร่ครับ reading 30 ยากนะ reading คนที่ adjective verb ไม่รู้เรื่องเนี่ยนะเต็ม 10 ได้ให้ตัวเอง1 reading เต็ม 30 ได้เท่าไหร่ครับ
ได้28ค่ะ
ตบมือหน่อย 28 คะแนน give me a break <laughs> ตอนแรกสุดได้ประมาณเท่าไหร่ ตอนแรก
22
โอ้โหเป็น 28 อะไรเอ่ย คือเคล็ดลับความสำเร็จ ฟังกันดีใจแทนนะ 28 นะ
ก็
แต่ได้บางคนตะกี้เพิ่งมาคุยกับผมนะอาจารย์ครับอาจารย์ครับข้อสอบจริงสุดมันยากกว่าที่เราทำใช่เปล่าเดเจนะ Who cares ก็คือเอาหลักเราก็คือ vocab ต้องทำไมท่านให้หนูเฉลยก่อนนะฮะไม่ใช่เวทีของอาจารย์นะฮะรู้ทำไงถึงได้คะแนนสูงสุดถึง28
ก็พยายามอ่านเยอะๆอ่านมากขึ้นนะคะก็
อ่านอะไร
อ่านนวนิยายพวกนิยาย
อันนี้ไม่ต้องอ่านนะ
เพราะว่าคือที่อาจารย์บอกว่าพยายามอ่านแล้วพยายามสร้างภาพ
อืมอืม
ทีเนี้ยหนูมีปัญหาว่าบางครั้งหนูไม่เห็นภาพอะค่ะหนูก็เลยไปอ่านนิยายเพราะนิยายมันจะแบบ
อืม ต้องเห็นภาพถูกต้อง
คำมันจะแบบเห็นภาพชัดมาก
เออ good idea นะนิยายต้องมีภาพเพราะไม่มีภาพไม่ใช่นิยาย very interesting
ค่ะแล้วก็
ความรู้ใหม่
พยายามทำโจทย์มาก่อนที่จะมาเรียนทุกครั้งทุก part ด้วยนะคะ
ทุกครั้งทุก part ด้วย โอเค
คือทำมาก่อนแล้วเราจะรู้ว่า ตรงเนี้ยถ้าเราคิดเองเราจะคิดยังไงแล้วเราผิดยังไงพออาจารย์เฉลยอะค่ะ
นี่คือสรุปก็คือคุณหนูเพ็ญนภาเนี่ยทำตามบุญชัยบอกหมดเลย ไม่มีอะไรแปลก ไม่มีพิสดารไม่มีแตกต่างโอเคก็จะว่าทำมาก่อนแล้วดูว่าสิ่งที่อยู่ทำถูกเนี่ยกับที่อาจารย์อธิบายเนี่ยมันเหมือนกันหรือไม่แล้วมันแตกต่างตรงจุดไหนโอเคแล้วก็ศัพท์หนูจำได้บ้างไหม
จำได้บ้าง
มีวิธีการจำอะไรได้บ้างอ่ะ หนูเน้นให้จำได้บ้างนะฮะ
ก็มาซ้ำบ่อยๆอะค่ะเพราะหนูจะมีปัญหาว่าบางครั้งอ่านเองจะไม่ค่อยจำก็แบบ
ได้ ที่อาจารย์บอกไงจะวิธีอะไรก็ตามถ้าเกิด end อะไรครับ result ถ้าเกิด end result แล้วก็จบแต่หนูมันคะแนนมันเวอร์ไปน่ะ30ได้28ไปลอกข้างๆหรือเปล่า
ไม่
ไม่ ไม่เดี๋ยวมันสูงเกินไปคะแนนนี่อยากรู้ว่าทำไมดูทำทันน่ะโนฮะเพราะมันเห็นเขาว่าบางคนก็สอบมันยากอะไรมันดูทำไมดูทำได้อย่างเงี้ย
คือ
อ่านปุ๊บเห็นภาพเลยไหม
คือ <laughs> หนูจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะคะแล้วแบบถ้าบางคำเนี่ย
28ไม่เคยเห็นภาพนะฮะ
หนูจะมีความรู้สึกว่าแบบถ้าเราไม่รู้ศัพท์มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
Have you heard that ถ้าไม่รู้ศัพท์มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วศัพท์อาจารย์ใช้ได้ไหมเวลาทำข้อสอบนี่มีบ้างไหม
มีเยอะเลยค่ะ
มีหมดเลยมีเยอะนะ
คือเยอะเยอะมากเพราะว่า เวลาที่เราทำ reading มันจะมีที่เป็นแบบว่าช้อยข้อที่บอกว่า ศัพท์คำนี้หมายถึงอะไรตรงบรรทัดนี้หมายถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูไปเจอคำที่แบบอาจารย์สอนเลยอะค่ะคือแบบเป็นคำที่อาจารย์พูดบ่อยมากแล้วแบบเสียงอาจารย์ก็ก้องขึ้นมาเลยว่า
โอ้โห
คำนี้มันแปลว่าอย่างนี้ มันก็จะแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่ไหมโอเคสรุปตอนที่ทำไปก็คิดถึงอาจารย์ตลอดถึงทุก section เลยใช่ไหม
ก็จะมีแววๆมาบ้างที่แบบเรานั่งเรียนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะ anyway ก็ very proud of you นะโดยเฉพาะจะไม่รู้มาก่อนว่าเขาเริ่มจาก พื้นฐานที่ไม่มีอะไรเลย แต่บอกแล้วไงว่าคนไทยฉลาดจะบอกแล้วโอเค แล้วอยากรู้ว่าดูสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
สวดค่ะ
หนึ่งจบถึงไหม
หนูสวดเก้าจบอะค่ะ
กี่จบนะ
เก้าจบค่ะ
กี่จบนะ
เก้าจบ
ตบมือให้หน่อยครับ 9 จบเอาละสุดท้ายจะไคลแม็กซ์ของ interview หนูคิดว่าพลังสมาธิที่เกิดจากการบริกรรมพระคาถาชินบัญชรเนี่ยทำให้ดูประสบความสำเร็จไหมถามจริงๆจากความรู้สึกทั้งหมด
ก็ช่วยได้เยอะนะคะแล้วก็แบบ
ในแง่
คือ บางครั้งเนี่ยเหมือนแบบจะไม่ทำให้เราท้อด้วยอะค่ะ
ใช่แล้วนะ
เราจะรู้สึกแบบเพราะอย่างหนูตอนแรกที่ทำเนี่ยสอบตอนสอบเนี่ยตอนทำ listening หนูจะรู้สึกโอ้ยได้น้อยแน่เลยอะไรเงี้ยแล้วมันถ้าเกิดเราท้อเงี้ย
อ๋อไปเลย
มันจะไปเลยแล้วหนูจะเอ้ยไม่ได้ละ part ต่อไปต้องให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ก็แบบฮึดสู้ทำทำอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเพราะว่าพลังสมาธิเป็นพลังนะครับ พลังดันนะฮะเพราะธรรมชาติถ้ามันยอมปุ๊บทีนึงก็ไปเลย เพราะ listening เนี่ยเป็นครับข้อ section แรกที่ฝรั่งออกมาเนี่ยเพื่อทำลายขวัญและกำลังใจ demoralize เนี่ยเด็กเอเชียเขารู้ว่าเด็กเอเชียมีปัญหา listening comprehension แล้วนะครับสมาธิจะ fall apart ใน section ต่อไปดังนั้นดูก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะโอเค very good โอเคสองสามประโยคจะแนะนำเพื่อนเราชาว
ใช่ ค่ะ
Fast English ยังไงบ้างว่าเรียนไงจึงมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลแบบที่หนูประสบอยู่ตอนนี้ เพราะ 600เนี่ยคือนะครับเป็นใบเบิกทางแล้วบวกโทเมืองไทยจุฬานี่เรียบร้อย ถ้าหนูประพฤติตัวดีนะฮะเงินเป็นล้านอยู่ในมือแน่ๆเพราะโอกาสไปเรียนหนูจบวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ค่ะ
ทางด้านไหนนะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์โอเคแล้วจะไปเรียนต่อเมื่อไหร่เอ่ย
เดี๋ยวพอดีหนูได้ทุนแล้วอะค่ะเดี๋ยวจะไปปีหน้าเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะ
ตบมือหน่อยครับ โอ้โห ได้ทุนจากไหนจ๊ะ เก่งมากเลย
ของสกอค่ะเป็นของทบวง
ว้าว โอกาสถ้าได้ทุนด้วยแล้วก็บวกกับ600โอกาสไป top 10 มีไหม มีง่ายมาก โอเคนะครับ very good anyway สองสามประโยคจะแนะนำเพื่อนเรายังไงบ้างในการเรียนระยะเวลาสั้นเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนลองสองสามrecommendations พอ
ก็พยายาม ทำมาก่อนแล้วก็ตามบทเรียนตลอดอะค่ะแล้วถ้าทวนได้ก็ทวน
โอเค
ถ้าเกิดว่าไม่ชอบอ่านเองก็มาฟังฟังบ่อยๆมีเวลาก็มานั่งอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม ดีมาก
แล้วก็อย่าท้อ
แต่
อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าแบบครั้งหนึ่งหนูก็เคยรู้สึกว่า เราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้แต่แบบ มันก็ทำได้
อย่างนี้อาจารย์มีส่วน motivate หรือบ้างไหม
เยอะมากมาฟังทีไรก็แบบกระตุ้น
อาจารย์กำลังจะร้องไห้
<laughs> คือมาฟังทีไรก็แบบกระตุ้นทุกทีเลยอะค่ะแบบถ้าเกิดขาดเรียนนี่ต้องแบบมันต้องรู้สึกแบบเดี๋ยวจะลืมต้องมาฟังแล้วอาจารย์จะกระตุ้น
โอ้ดีใจ มาก Thank you very much. โอเค แล้วมีสักประโยคสองประโยคเกี่ยวกับอาจารย์บ้างไหมto wrap up the whole interview.
ก็ขอบคุณอาจารย์มากสำหรับความรู้ต่างๆที่อาจารย์ให้มา
ขอบคุณหนูด้วยนะ แล้วก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะพบพาในสิ่งที่ดี บุคคลที่ดีสภาวะการที่ดี และก็ได้คณะได้มหาวิทยาลัยสมตามประสงค์ตบมือให้คุณเพ็ญนภาอีกครั้งหนึ่งครับ ครับในการนี้ในนามของท่านประธานกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ Fast English ขอมอบเช็ค cash 10,000 บาทนะครับให้หนูเพ็ญนภาเพื่อเก็บไว้เป็นของขวัญนะฮะตะเอียนะฮะแล้วก็เรามีอะไรอีกครับ เรามีอะไร certificate นะฮะ อีกทีหนึ่งเซ็นมอบตบมือหน่อยครับ Thank you แล้วนี่เช็คอีก ครับ ขอบคุณมากครับ Thank you ครับ โอเค this is another success case.